สวัสดีครับแก้วกล้าเจริญยนต์วันนี้พามาดูของดีราคาถูกอีกแล้วนะครับ นี่เป็นคาร์ดหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีบ้างนะครับ เป็น Honda CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ให้ดูรอบๆกันก่อนนะครับ สวยๆเลยนะครับ สไตล์เดิมๆเมื่อเทียบอายุรุ่นปี ถือว่ารถสวยครับ รถปี สองพันสิบหก เจ้าของมือเดียวในเล่มนะครับ ดูก่อนนะครับ ยางหน้า ภาษียังไม่ขาดนะครับเป็น หกเจ็ดแล้วนะครับสิงหาหกเจ็ดยังไม่ได้ติดนะครับ โซ่สเตอร์ยางนะครับ สวยๆเลย สีสันถือว่าโอเค นะครับ เห็นไหมเอ่ย เงาเงานะครับ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย แปดสิบหก กมนะครับสตาร์ทให้ฟังนะครับ ทีเดียวติดนิ่มๆ ไม่แฉะไม่เยิ้มนะครับ นิ่มๆเลย เครื่องเดิมๆไม่เคยรื้อไม่เคยเปิดนะครับ พร้อมใช้งานนะครับเอาไปเลย สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท รถอยู่เครือสหพัฒน์แหลมฉบังนะครับ สนใจสอบถามได้เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนลอยครบนิ่มๆเลยนะครับ ไม่หลวมไม่เยิ้ม พร้อมใช้งานเลยนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทแก้วกล้าเจริญยนต์ Bikeshop นะครับเครือสหพัฒน์แหลมฉบัง มาลองขี่ก่อนตัดสินใจนะครับ นิ่มๆ ราคานี้ไม่ลดให้แล้วนะครับไม่ไหวอย่าฝืน รับแลกเทิร์นนะครับสนใจสอบถามได้ครับผม สวัสดีครับ